Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูฟังข้าวอีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเราจะต้องทำอะไรคะนักเรียนคะ เราจะต้อง ท่องคำศัพท์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดคำศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็หนังสือ Guess What Activity Book นะคะ เอาขึ้นมาเลยค่ะ เรามาดูคำศัพท์วันนี้ของเราก่อนดีกว่าค่ะ คำศัพท์วันนี้นะคะ เราท่องคำที่ 85 แล้วนะลูกนะ เดินทางกันมายาวนานมากนะคะ คำที่ 85 นะคะ คำแรกคือคำว่า gardener gardener G A R D E N E R gardener แปลว่าคนสวนนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะคือคำว่า lawyer lawyer L A W Y E R lawyer ทนายความค่ะ ถัดมานะคะคือคำว่า pilot pilot P I L O T pilot แปลว่านักบินค่ะ ถัดมานะคะคือ sailor sailor S A I L O R sailor ทหารเรือค่ะ ถัดมานะคะนักเรียนค่ะคือคำว่า singer singer ให้นักเรียนแก้นะคะนักเรียนค่ะในหนังสือของนักเรียนเนี่ยมันเป็นกอไก่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะออกเป็นงองูนะคะคำนี้นะลูกนะ เปลี่ยนเป็นงองูนะคะ singer singer S I N G E R singer แปลว่านักร้องค่ะ ถัดมานะคะคือคำว่า veterinarian veterinarian V E T E R I N A R I A N veterinarian แปลว่าสัตวแพทย์ หรือถ้าเราพูดย่อๆก็เป็นคำว่า vet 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 เนี่ยแหละค่ะ ที่แปลว่าสัตวแพทย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือ Guess What Activity Book 3 นะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 62 นะคะ นักเรียนค่ะ ในหน้า 62 Unit 6 นะคะ นักเรียน เขาบอกว่า look and tick the picture that show the where you try new things นะคะนักเรียนค่ะ คืออะไรที่เขาเนี่ยทดลองทำสิ่งใหม่ๆนะลูกนะ ให้นักเรียนน่ะติ๊กถูกตรงนั้นไปได้เลยค่ะ อย่างรูปแรกเนี่ยที่เขาถูกติ๊กเอาไว้นะลูกนะ เขาทำอะไรคะ สอนกีตาร์กันใช่ไหมคะนักเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ ก็เลยถูกติ๊กถูกนะคะ อันที่สองนะคะคือรูปคนเล่น roller skating ใช่ไหมคะ เล่น roller skate หรือว่ารองเท้าที่มันมีล้อนั่นแหละลูกค่ะ แต่ว่าอีกคนนึงทำไงคะ ปฏิเสธใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ try new things นั่นเองค่ะ ไม่ได้ลองสิ่งใหม่ๆนะคะ และรูปที่ 3 นะคะ เขาเป็นยังไงคะกำลังจะอะไรลูก ride a bicycle ใช่ไหมปั่นจักรยานใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกเพื่อนเขาว่าเนี่ยมาลองปั่นจักรยานไหม แต่เพื่อนเขาทำไงคะ ยืนกอดอกหน้าบึ้งเลยใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ try new thing ไม่ได้ลองสิ่งใหม่ๆ เราก็ไม่ต้องติ๊กลงไปนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายเขาทำอะไรลูกกำลังทำเรือใช่ไหมคะนักเรียนคะกำลังทำเรือแล้วอีกคนนึงก็เหมือนกำลังจะเข้ามาช่วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ try new thing ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ติ๊กถูกข้อ 1 แล้วก็ข้อ 4 นะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะนักเรียนค่ะเขาบอกว่า circle the words that sound like shark แต่สิ่งที่เขา stress เสียงก็คือ sh ใช่ไหมคะ อันไหนที่มี sh ก็ให้นักเรียนวงกลมลงไป ยกตัวอย่างเช่น รูปแรกคือรูปอะไรคะลูกคะคือรูปของแกะใช่ไหมลูกภาษาอังกฤษคือ sheep sheep s h e e p sheep แกะนั่นเองค่ะ เขาก็เลยวงกลมค่ะ ถัดมารูปที่สองคือ shower shower s h o w e r shower ก็คืออาบน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมี s h ใช่ไหมคะลูกค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวงกลมลงไปค่ะ ถัดมารูปที่สามนะคะนักเรียนค่ะ คือรูปอะไรลูก คือรูปฟันใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า teeth teeth T H E E oh sorry T E E T H นะคะ teeth ที่แปลว่าฟัน ไม่มี S h อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องวงกลมค่ะ ถัดมารูปที่ 4 คือ mouth นั่นเองค่ะ M O U T H นะคะ mouth ที่แปลว่าปาก เพราะฉะนั้นไม่มี sh ไม่ต้องวงกลมค่ะ ถัดมานะคะ รูปที่ 5 คือ fish fish F I S H นะคะ fish ที่แปลว่าปลานั่นเองค่ะ มีลงท้ายด้วย sh ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็วงกลมรูปที่ 5 ลงไปค่ะ รูปที่ 6 นะคะ คือคำว่า shop shop S H O P shop แปลว่าอะไรคะ ร้านขายของใช่ไหม เพราะฉะนั้นรูปที่ 6 ก็วงกลมค่ะ มีตัว sh นะคะ ถัดมารูปที่ 7 คือ cake C A K E cake ใช่ไหมขนมเค้กนะคะ รูปที่ 8 คือคำว่า shoes shoes S H O E S shoes ที่แปลว่ารองเท้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็วงกลม shoes ลงไป ถัดมารูปที่ 9 นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตใช่ไหมลูก ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า shirt shirt S H I R T shirt เสื้อเชิ้ตนั่นเองค่ะ มีตัว S H ใช่ไหมคะนักเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวงกลมข้อที่ 9 ด้วยค่ะ ถัดมาข้อที่ 10 นะคะ คือคำว่า sandwich sandwich S A N D W I C H sandwich ก็คือขนมปังแซนด์วิชใช่ไหมคะ ไม่มี sh เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องวงกลม ถัดมาข้อที่ 11 คือ t-shirt t-shirt คือเสื้อยืดคอกลมใช่ไหม spelling เหมือนคำว่า shirt เลยค่ะ แต่ว่าเพิ่มตัว t ขึ้นมาข้างหน้าที่ แล้วก็ that S H I R T t-shirt เสื้อยืดคอกลมมีตัว sh อยู่ในคำศัพท์ เพราะฉะนั้นก็วงกลมลงไปเลยค่ะ และคำสุดท้ายนะคะนักเรียนคะเป็นรูปอะไรคะลูก นมสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ คือ milk shake milk shake นมปั่นนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ M I L K S H A K E milkshake นมปั่นนั่นเองค่ะ ก็มี S H เพราะฉะนั้นก็ต้องวงกลมลงไปเลยค่ะ เรื่องถัดมาค่ะ เขาบอกว่า What type of musical instrument is it? ประเภทของเครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ เอามาดูกันข้อที่ 1 เขาบอกว่า find the words and write under the picture ให้นักเรียนเนี่ยเรียงคำศัพท์ใหม่ใช่ไหมลูกคำศัพท์ที่เขาให้มาแล้วก็เขียนลงไปใต้รูปภาพนั่นเองค่ะ อย่างอันแรกเนี่ยเป็นเครื่องเป่านะคะนักเรียนค่ะเขาเขียนคำศัพท์เป็นคำว่า woodwind woodwind W O O D W I N D woodwind แปลว่าอะไรคะ เครื่องเป่านั่นเองค่ะนักเรียนค่ะ wind น่ะ W I N D เนี่ยแปลว่าลมใช่ไหมลูก เราก็จะใช้ลมในการเป่านั่นเองค่ะ ถัดมารูปที่ 2 คืออะไรคะ string S T R I N G string คือเครื่องสีนั่นเองค่ะ เป็นแบบเครื่องสีนะลูกนะ ถัดมา อันที่ 3 คือคำว่า bass bass อันนี้ก็คือเครื่องดนตรีประเภททองเหลืองนะคะ นักเรียนค่ะไม่อาจจะสงสัยครูขามันก็เป่าเหมือนกับ woodwind นะคะ แต่ว่า woodwind เนี่ยมันเป็นประเภทไม้ค่ะ แต่ brass เนี่ยมันจะเป็นประเภทของเครื่องเป่าที่เป็นแบบทองเหลืองนะคะ และสุดท้ายก็คือ percussion percussion P E R C U S S I O N percussion คือเครื่องตีประเภทตีนะลูกนะ ถัดมาค่ะเขาบอกว่า complete the sentence ค่ะ ให้นักเรียนน่ะทำประโยคให้สมบูรณ์นะคะ อย่างข้อที่ 1 เขาบอกว่า the drum คืออะไรลูก drum พวกกลองนั่นแหละ is a percussion instrument ก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนั่นเองค่ะ กลองเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ถัดมาข้อที่ 2 the guitar คือ the guitar เป็นยังไงคะ เป็นประเภทสายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่า The guitar is a string instrument นั่นเองค่ะ กีตาร์เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทสายนั่นเองค่ะ ถัดมา the piano the piano เป็นแบบไหนคะ เป็นแบบกดๆใช่ไหมลูก เราจะพูดว่า The piano is a percussion instrument นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดนตรีที่เราจะต้องใช้การเหมือนการตีนั่นแหละลูก เป็นการกดๆลงไปนะคะ ถัดมาข้อที่ 4 คือ the recorder the recorder เป็นยังไงคะ พวกขลุ่ยพวกนี้ใช่ไหมลูก เราก็จะพูดว่า is a woodwind นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านั่นเองค่ะ แบบไม้นะลูกนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้อง thank you for your attention ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย